ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับซูเปอร์แมตช์ออลสตาร์ไทยเกาหลีใต้ณเวลานี้นักร้องขวัญใจมหาชนนะคะ ขวัญใจของประชาชนชาวไทยเนี่ยอย่างอาร์มชุติมาก็ได้ถึงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ทานปิ้งย่างร่วมกับน้องๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราแบบยกชุดเลยนะแฟนคลับอาร์มชุติมาก็น่าจะเข้าไปดูในสนามกันค่อนข้างมากนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบที่เคยเกิดมานะคะวันนี้แอดขอมาพูดสถิติสักเล็กน้อยก่อนที่จะมีการดวลกันนะคะว่าการแข่งขัน All Star Super Match ที่พวกเขาเคยเจอกันเนี่ยใครชนะเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างแล้วมาดูกันค่ะว่าครั้งเนี้ยแนวโน้มเนี่ยใครจะชนะใครจะแพ้ค่ะเรียกได้ว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีซูเปอร์แมตช์ออลสตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมเกาหลีใต้ปะทะทีมไทยนะคะกลับมาอีกครั้งในรอบ6ปีค่ะการแข่งขันห่างหายไปนับตั้งแต่ปี 2019 นะคะโดยในปีนี้
โดย
2025 จะจัดขึ้น 2 วันที่เมืองฮวาซองนะคะยิมเนเซียมทางฝั่งเกาหลีใต้ในวันที่ 19 เมษายนและวันที่ 20 เมษายนนี้ค่ะเราจัดการแข่งขัน All Star Super Match ไทยเกาหลีใต้เนี่ยหรือแต่ละปีเนี่ยชื่อมันก็จะต่างกันนะคะแบบว่าสานสัมพันธ์กระชับมิตรไทยเกาหลีใต้เนี่ยเริ่มจัดตั้งแต่ปี 2017 นะคะที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแข่งขันรวมกันทั้งหมดเนี่ย4นัดนะคะก่อนจะหยุดไปเพราะว่าเกิดเหตุการณ์โควิด -19 ในปี 2020 ค่ะสถิติรวมกันเนี่ยเจอกันในแมตช์กระชับมิตรไทยเกาหลีใต้เนี่ย4 ครั้งเกาหลีชนะ2ครั้งไทยชนะ2ครั้งแบ่งกันครึ่งครึ่งเลยนะคะ 2017 ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะเกาหลีใต้ก็มาทุบไทยคาบ้าน3-2
ค่ะ
เซตนะคะ 2018 เกาหลีเป็นเจ้าบ้านค่ะไทยก็ไปชนะไปทุบเขาคาบ้านเหมือนกันไทยก็ชนะ3-2 เซตนะคะ 2019 ค่ะจัดที่ประเทศไทยอีกครั้งเกมแรกเป็นไทยชนะ3-2 และเกมที่2เป็นเกาหลีชนะ3-0 เลยค่ะดังนั้นนะคะคือ4นัดที่ผ่านมาที่เราเจอกันในแมตช์กระชับมิตรไทยเกาหลีเนี่ยชนะ2แพ้2แบบเท่ากันทั้ง2ทีมค่ะแมตช์ในวันที่19และวันที่20ปี2568เนี้ยที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์วันพรุ่งนี้เนี่ยมันเลยเป็นแมตช์ที่สำคัญค่ะว่าเฮ้ยคือแต่ละทีมเนี่ยมันชนะเท่ากันแพ้เท่ากันเนี่ยนัดพรุ่งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่ประเด็นนะแอดก็ยังมีแนวโน้มที่ว่ามันก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชนะและทีมใดทีมหนึ่งแพ้แหละแต่ถ้าไทยชนะได้ทั้ง2ทีมเลยเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นใหญ่ออสตาหรือรุ่นยังสตาร์เนี่ยก็ถือว่าไทยมาเหนือแบบเห็นเห็นเลยนะคะเพราะเราไปแข่งที่ประเทศเขาด้วยนะคือเราไปแข่งที่
ค่ะ
เกาหลีอะที่ครั้งนี้เรามาแอดก็รู้สึกว่าเราก็แอบเสียเปรียบเล็กน้อยนิดนึงในการที่แบบเอ้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับเกาหลีใต้มันก็น่าจะเต็มสนามกดดันอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะอะนะคะแล้วครั้งนี้ทีมชาติไทยเป็นเน้นเป็นรุ่นแบบดาวรุ่งเป็นรุ่นสโมสรในไทยแลนด์ลีกซะส่วนใหญ่ตัวหลักก็มาไม่กี่คนเท่านั้นมันเลยยิ่งแบบโอ๊ยไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ก็อะเชื่อมั่นแล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยค่ะโดยทางฝั่งเกาหลีใต้นะคะโค้ชที่คุมทางฝั่งเกาหลีใต้นะเป็นโค้ชของฮุนไดฮิลสเตทนะคะส่วนทางฝั่งไทยก็เป็นโค้ชออสนะคะดังนั้นแอดมองว่าเรื่องโค้ชอะแอดว่านะโค้ชออสมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากแบบมากถึงมากที่สุดอะคือโค้ชออสคือระดับโลกอะมันไม่ใช่แค่ระดับแบบระดับลีกเหมือนที่ทางฮุนไดฮิลสเตทเป็นเนื้อออกปะอันนี้คือในเรื่องแบบของโค้ชในเรื่องประสบการณ์ของโค้ชอะนะคะแต่ประเด็นมันก็อยู่ที่การแก้เกมหน้างานเลยค่ะสถานการณ์ตรงหน้าโค้ชออสอาจจะแก้เกมผิดก็ได้แล้วโค้ชเกาหลีเนี่ยเขาก็แข่งขันที่เกาหลีคือทุกอย่างเขาก็เหมือนได้เปรียบกันอยู่แล้วเขาก็อาจจะแก้เกมดีองค์ประกอบโดยรวมของนักกีฬาของเขาก็อาจจะดีในการเล่นในสนามประเทศตัวเองก็ได้องค์ประกอบมีเยอะค่ะทุกคนไทยณเวลานี้อยู่อันดับโลกที่13นะคะเราอยู่อันดับ13ของโลกตามหลังแค่จีนซึ่งจีนอันดับ5และตามหลังญี่ปุ่นอันดับ7เท่านั้นส่วนเกาหลีใต้เนี่ยผลงานล่าสุดก็คือแพ้ไทย4เกมรวดในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะก่อนจะชนะได้ใน VNL ปี 2023 ค่ะด้วยสกอร์ 3-1 เซตค่ะภาพจำไปอีกนะคะคังโซวีนะคะเพื่อนของโมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยที่อยู่ไฮพาสนะคะก็ตั้งมั่นไว้ว่าไม่อยากแพ้ค่ะไม่อยากแพ้โมเมธนัชชาสุขสดเพื่อนร่วมทีมนะคะแม้จะเป็นเกมแบบระดับอีเวนต์หรือว่าระดับแบบย่อยๆแบบนี้ก็ตามและการแข่งขันรายการซูเปอร์แมตช์ออลสตาร์นะคะถือว่าเป็นประโยชน์ทั้ง2ประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้และไทยนะคะเพราะว่าเป็นเวทีที่ผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อ่ะได้มาอุ่นเครื่องก่อนการแข่งขัน
ตาม
VNL ที่จะเกิดขึ้นคือแอดว่ารายการนี้ข้อดีมากกว่าข้อเสียเยอะมากนะคะคือทางเกาหลีก็มีดาวรุ่งของตัวเองที่ยังไม่เคยไปประลอง VNL ทางเราก็มีดาวรุ่งของเราที่ยังไม่เคยไปประลองในรายการระดับโลกก็มาเจอกันในสนามที่มันมีความยิ่งใหญ่ที่มันมีผู้ชมแบบเต็มสนามและมีแฟนคลับที่มันแบบดุเดือดอย่างเกาหลีใต้สักตั้งดูค่ะเพื่อจะได้รู้ว่า VNL เนี่ยจะต้องเจอความกดดันมากกว่านี้อีกและล่าสุดนะคะทางสาวคังโซวีเนี่ยที่เป็นกัปตันทีมของการแข่งขันออลสตาร์ในแมตช์เกาหลีใต้ด้วยที่อยู่ไฮพาสเพื่อนร่วมทีมโมเมนะคะเขาให้สัมภาษณ์ว่าแม้จะเป็นแมตช์อีเวนต์แต่ก็ไม่อยากแพ้โมเมธนัชชาสุขสดเลยเพราะว่าถ้าไทยได้ที่โหล่ใน VNL ปีนี้ไทยก็จะถูกตกชั้นดังนั้นเราทุกคนเนี่ยจะเตรียมตัวให้เข้มแข็งเอ๊ะทำไมเขาพูดถ้าไทยได้ที่โหล่ใน VNL ปีนี้จะถูกปรับตกชั้นล่ะทำไมเขาไม่บอกว่าถ้าเกาหลีใต้จะได้ที่โหล่เกาหลีจะตกชั้นเกาหลีก็เลยต้องเข้มแข็งเอ๊ะเกาหลีมาพูดแบบนี้ได้ยังไงทางโค้ชคังซองยองนะคะก็กล่าวให้สัมภาษณ์ว่า ในรายการนี้มันมีผู้เล่นที่เพิ่งแข่งขันเสร็จในลีกต่างๆลีกเกาหลีใต้ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีการหยุดมานานเกือบเดือนการที่จะเรียกฟอร์มให้กลับมาเนี่ยมันเป็นหัวใจที่สำคัญเป็นคีย์หลักที่สำคัญที่สุดของแมตช์การแข่งขันในรอบนี้เพราะแต่ละคนมาต่างทีมกันและก็มีเวลาที่ฝึกซ้อมน้อยมากๆดังนั้นนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าครบแล้วทุกอย่างเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมเตรียมความท้าทายเตรียมสภาพจิตใจเตรียมทุกอย่างมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะทุกส่วนทุกภาคส่วนนะคะทัพไทยเองก็เตรียมตัวดีเกาหลีใต้ก็เตรียมตัวดีที่สุดรวมถึงอาร์มชุติมานักร้องไทยก็ได้ มาถ่ายรูปร่วมกับน้องๆกินข้าวร่วมกับน้องๆทีมชาติไทยแล้วนะคะรอดูกันนะคะ19 เมษายนนะคะเที่ยงตรง20 เมษายน 4 โมงตรงค่ะศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆค่ะแพ้ชนะเท่ากันนัดนี้ใครชนะได้เปรียบเห็นๆค่ะคิดเห็นอย่างไรคะคังโซวีบอกว่าไม่สามารถแพ้โมเมธนัชชาสุขสดได้แล้วยังมีการบอกว่าไม่อยากแพ้โมเมเพราะว่าถ้าไทยได้ที่โหล่ใน VNL จะถูกปรับตกชั้นดังนั้นทางฝั่งเกาหลีใต้ต้องเตรียมตัวให้เข้มแข็งเอ๊ะประโยคนี้นี่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ